สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มในแบบฝึกหัด DLTV ชุดที่ 23 นะครับ ในบทที่ 6 รูปเรขาคณิต 2 มิติ วันนี้จะเป็นการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องครูอาร์มนะ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์นะครับ คุณครูก็จะมีคลิป DLTV ให้ดูในทุกๆวันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมกันนะ โจทย์มี 8 ข้อนะครับเรามาดูข้อแรกกันเลย ข้อ 1 นะครับ โจทย์ให้เราหาความยาวรอบรูปของรูปเจ็ดเหลี่ยมที่กำหนดนะครับ ก็คือรูปเจ็ดเหลี่ยม A B C D E F G นะครับ วิธีการทำก็ง่ายมากเลย การหาความยาวรอบรูปก็คือนำความยาวของทุกๆด้านเนี่ยนะครับนะนำมารวมกันก็คือนำมาบวกกันหมดเลย เนี่ยทุกด้านเลยบวกกันก็จะได้คำตอบนะง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เขียนวิธีทำลงไป ข้อแรกเราหาความยาวรอบรูปมาเลยนะครับ เขียนเลยความยาวรอบรูป นะครับ ก็คือเท่ากับมีด้านอะไรบ้างเขียนเข้าไปเลย ด้านแรกนี่ด้านนี้ ด้าน AB นะครับ ไปบวกกับด้าน BC เขียนต่อเนื่องไปเลยนะ BC บวก CD นี่นะครับ บวก DE บวกด้าน EF บวกด้าน FG นะติดกันนะครับ และสุดท้ายไปบวกด้าน GA หน่วยเป็นเมตร วิธีการทำนะครับ ก็แทนค่าเข้าไปนะ ด้าน AB คือด้านนี้ 4.5 เมตรนะ ใส่ 4.5 เข้าไปนะครับ บวกกับ ด้าน BC คือ 3.9 บวกกับด้าน CD คือ 2.1 บวกไปเรื่อยๆเลยนะครับ 6.3 บวก 5.4 บวก 1.5 และบวก 3.2 นะครับ หน่วยเป็นเมตรนั่นเอง ทีนี้หน้าที่ของเราคือหาคำตอบนะ บวกกันออกมานะครับ ได้คำตอบก็คือ 26.9 หน่วยเป็นเมตรนะครับ เขียนดังนั้น ความยาวรอบรูปของรูปเจ็ดเหลี่ยม A B C D E F G นะครับ คือ 26.9 เมตร นะเขียนตอบเป็นเลขไทยครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่ 1 เห็นไหม ง่ายมากนะครับ แค่แทนค่าให้ถูกแล้วก็บวกให้ถูกนะลูก ไปตอบไปเลยนะครับ ต่อไปข้อ 2 หาความยาวรอบรูปนะครับของรูปห้าเหลี่ยม A B C D E นะเขียนวิธีทำนะครับความยาวรอบรูปนะของรูปห้าเหลี่ยมนะ A B C D E นะครับ เท่ากับด้าน AB นะใส่เข้าไป บวกกับด้าน BC นี่นะครับ แล้วก็บวกกับด้าน CD บวกด้าน DE นะเป็นด้านสุดท้าย หน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับ แทนค่า ก็คือ 3.3 บวกกับ 2.0 บวก 1.3 บวก 2.6 แล้วก็บวก 0.8 หน่วยเป็นกิโลเมตร ได้คำตอบก็คือ 10 กิโลเมตรพอดีเลยนะครับ เขียนลงไป 10 กิโลเมตร ต่อไปเขียนดังนั้นครับดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปห้าเหลี่ยม A B C D E นะ คือ 10 กิโลเมตร ตอบทวนคำถามไปนะครับ เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่ 2 ต่อไปข้อ 3 นะครับ ให้หาความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยม A B C D E F นะ เขียนวิธีทำเข้าไปนะครับความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยม A B C D E F นะก็คือด้านแรกก็คือด้าน AB เขียนเข้าไปด้าน AB บวกกับด้าน BC นะครับด้าน BC ต่อไปเลยด้าน CD แล้วก็บวกกับด้าน DE แล้วก็บวกกับด้าน EF นะครับ และสุดท้ายคือด้าน FA หน่วยเป็นเมตร แทนค่านะลูกแทนค่าก็คือด้านแรกคือ 6.6 เมตร บวกกับ 5.5 บวกกับ 1.8 บวกกับ 7.3 บวกกับ 2.9 แล้วก็บวกกับ 4.8 นะหน่วยเป็นเมตรนะครับเท่ากับคำตอบที่ได้ก็คือ 28.9 เมตรนะลูก เขียนดังนั้นนะครับดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยม A B C D E F คือ เขียนเข้าไปคือ 28.9 เมตรนั่นเองนะครับเขียนตอบเลขไทยครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่ 3 ต่อไปข้อ 4 นะครับโจทย์ให้หาความยาวรอบรูปของรูปเจ็ดเหลี่ยม A B C D E F G นะเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมด้านเท่านะครับนะเมื่อกำหนด ด้าน AB เนี่ยยาว 4 เซนติเมตรนะครับนี่ด้าน AB 4 ซม.ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทุกด้านเลยจะต้อง ยาว 4 เซนติเมตรหมดเลยเพราะว่าเป็นเจ็ดเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหมง่ายเลยนะครับข้อนี้เขียนวิธีทำเข้าไป ความยาวรอบรูปของรูปเจ็ดเหลี่ยม A B C D E F G นะครับ นะ ก็คือนำความยาวทุกด้านเนี่ยมารวมกันนะครับนะทุกด้านคือ7ด้าน 7 ด้านยาวด้านละ 4 เซนติเมตรก็คือ4คูณ7ใช่ไหมเท่ากับ 28 นะครับเขียนความยาวแต่ละด้านเข้าไปก่อน มีด้าน AB บวกกับด้าน BC บวกกับด้าน CD บวกกับด้าน DE นะครับบวกด้าน EF แล้วก็บวกกับด้าน FG สุดท้ายบวกกับด้าน GA นะหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ ทุกด้านยาว 4 เซนติเมตรใช่ไหมนะหนูก็นำ4มาบวกกัน 7 ครั้งนะครับนี่ทุกด้านมาเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมด้านเท่านะ นี่นะครับหน่วยเป็นเซนติเมตรความหมายของมันก็คือนำ4มาคูณ7นั่นแหละนะครับ7คูณ4เป็น 28 หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับเขียนดังนั้นนะฮะ ดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปเจ็ดเหลี่ยม A B C D E F G นะครับคือ 28 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่ 4 ต่อไปข้อ 5 หาความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยม A B C D E F นะ เหมือนเดิมนะเขียนวิธีทำนะครับ ความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยม A B C D E F คืออะไรก็เขียนด้านลงไปนะ ด้านแรกก็คือ AB บวกกับด้าน BC บวกด้าน CD บวกกับด้าน DE บวกกับด้าน EF นะครับ และสุดท้ายบวกกับด้าน FA นะลูก หน่วยเป็นเมตร แทนค่าเข้าไปนะครับ ด้าน AB คือ 23 เมตร บวกกับด้าน BC 25 บวก 24 บวก 30 บวก 33 แล้วก็บวก 40 นะ หน่วยเป็นเมตรนะครับ หาคำตอบออกมานะครับ ก็ได้ 175 เมตร ดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยม A B C D E F นะ คือ 175 เมตร เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ เรียบร้อยนะ ในข้อที่ 5 นะ ข้อ 6 นะครับนะรูปสี่เหลี่ยม PQRS นะ มีความยาวรอบรูปก็คือ 312 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นด้านที่เหลือต้องมาหาก่อน นี่นะ 85 ใช่ไหม 92 64 และด้านเนี้ยเท่าไหร่นะครับ นักเรียนก็นำ 85 ไปบวกกับ 92 บวกกับ 64 ก่อนนะครับ 5 บวก 2 เป็น 7 7 บวก 4 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 เห็นไหม 8 บวก 9 เป็น 17 17 บวก 6 เป็น 23 ทด 1 เป็น 24 เนี่ย 3 ด้านนี้นะครับ นี่คือความยาว 3 ด้านใช่ไหม ด้านที่ 4 หนูก็นำความยาวรอบรูปตรงเนี้ยเป็นตัวตั้ง ลบด้วยความยาวของทั้ง 3 ด้านเมื่อกี้นะครับ2ลบ1ใน 1 นะครับ 31ลบ24 เหลือ 7 นะครับติดไว้ก่อน เพราะฉะนั้นด้าน PQ นะครับ มีความยาวก็คือ 71 เมตรนั่นเองนะ มาแล้วนะครับ ทีนี้นำความยาวของทั้ง 4 ด้านนี้มา รวมกันเขียนเลยวิธีทำนะครับ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมนะลูก PQRS นะครับ ก็คือด้าน PQ บวกกับด้าน QR บวกกับด้าน RS แล้วก็บวกกับด้าน SP นะครับ หน่วยเป็นเมตร เราแทนค่าเลยเพราะเราหาทั้ง 4 ด้านมาแล้วนะ ด้าน PQ คือ 71 เมตร บวกกับ 64 เมตร บวกกับ 92 เมตร แล้วก็บวกกับ 85 เมตรนะครับ หาคำตอบออกมานะ จะได้คำตอบก็คือ 312 เมตรนะ เห็นไหม เป็นความยาวตรงกับโจทย์พอดีเลย เห็นไหมครับ นี่ 312 เมตร 312 เมตร เพราะฉะนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ และโจทย์ถามว่าด้าน PQ ยาวเท่าใด ก็คือตอบได้เลยว่าด้าน PQ ยาว 71 เมตรนะครับ เขียนดังนั้นเลย ดังนั้นด้าน PQ ยาว 71 เมตรนะครับ เขียนตอบเลขไทยครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่ 6 ต่อไปข้อ 7 นะครับ รูปเจ็ดเหลี่ยม A B C D E F G นะครับ มีความยาวรอบรูป 125 เมตร นะ โจทย์ถามว่าด้าน AB ยาวเท่าใดนะครับ ด้าน AB คือด้านนี้ นี่ด้านนี้นะ ยาวเท่าใด เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะครับ วิธีการทำก็คือนำความยาวของทุกๆด้านเนี่ย มาทำไมกัน นำมารวมกันนะครับ ก็คือนำ 19 บวก 20 บวก 15 บวก 16 บวก 17 แล้วก็บวก 20 เนี่ยดูซิว่าได้เท่าไหร่นะครับ ผลบวกก็คือ 107 เมตรนะลูก ทั้งหมดเนี่ยยาว 107 เมตร แต่ความยาวนะครับของทุกๆด้านรวมกันเนี่ยจะได้ 125 เมตรใช่ไหม นำ 125 ตั้ง นำ 107 เป็นตัวลบนะครับ 5 ลบ 7 ไม่ได้ไปยืมมาเป็น 15 15 ลบ 7 เหลือ 8 นะครับ 2 ให้ยืมไปเหลือ 1 นะครับ 1 ลบ 0 ได้ 1 เพราะฉะนั้นความยาวของด้าน AB ก็คือยาว 18 เมตร นะนี่คือคำตอบนะครับเดี๋ยวเรามาแสดงวิธีทำกัน เขียนวิธีทำลงไป ความยาวรอบรูปของรูปเจ็ดเหลี่ยม A B C D E F G นะครับ คือ ความยาวของด้านอะไรบ้าง ด้าน AB บวกด้าน BC บวกด้าน CD บวกด้าน DE บวกด้าน EF นะครับ บวกด้าน FG บวกด้าน GA หน่วยเป็นเมตร ถ้าบวกกันแล้วได้คำตอบ 125 แสดงว่าเราทำถูกนะครับ แทนค่าลงไป AB คือ 18 บวกกับ 19 บวกกับ 20 บวกกับ 15 บวก 16 บวก 17 แล้วก็บวก 20 นะหน่วยเป็นเมตรนะครับ ได้ความยาวรอบรูปก็คือ 125 เมตร นะซึ่งเป็นคำตอบเดียวกับที่โจทย์ให้มาเลยนะครับ เห็นไหมเป็นคำตอบเดียวกัน แสดงว่าด้าน AB ยาว 18 เมตรจริงนะครับเขียนดังนั้น ความยาวของด้าน AB คือ 18 เมตรนะลูก เขียนตอบนะครับเป็นเลขไทย เรียบร้อยในข้อที่ 7 นะครับ ต่อไปข้อ 8 นะ รูปสี่เหลี่ยม TUVW นะครับ มีความยาวรอบรูป 10.9 กิโลเมตร โจทย์ให้เราหาด้าน UV นะครับ ยาวเท่าใด เรามาดูที่รูปก่อนนะครับ ด้าน UV คือด้านนี้ วิธีการทำเหมือนเดิมเลยก็คือนำทุกๆด้านนี้มารวมกันก่อนนะบวกกันก่อน นะครับ ดูซิว่าบวกกันได้เท่าไหร่ นำ 2.8 มาบวกกับ 2.7 แล้วก็บวกกับ 2.5 นะครับ 8 บวก 7 เป็น 15 15 บวก 5 เป็น 20 ก็ใส่ 0 ทด 2 เจอจุดใส่จุดให้ตรงนะครับ 2 บวก 2 บวก 2 บวก 2 เป็น 8 นะครับ เพราะฉะนั้น ทั้ง 3 ด้านรวมกันยาว 8 กิโลเมตรใช่ไหมครับ แต่ความยาวทั้งหมดคือ 10.9 หนูเอา 10.9 ตั้ง ลบด้วย 8.0 เมื่อกี้ที่หามา 9 ลบ 0 เหลือ 9 เจอจุดใส่จุด 10 ลบ 8 เหลือ 2 นะครับ เพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่าด้าน UV ยาว 2.9 กิโลเมตร เดี๋ยวเรามาแสดงวิธีทำกันนะครับ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ TUVW นะก็คือด้าน TU บวกกับด้าน UV บวกกับด้าน VW แล้วก็สุดท้ายก็บวกด้าน WT นะครับ หน่วยเป็นกิโลเมตร ลองบวกกันว่าถ้าได้คำตอบเป็น 10.9 แสดงว่าเราทำถูกต้องนะครับ แทนค่าเลยด้าน TU 2.5 บวกกับ 2.9 บวกกับ 2.8 แล้วก็บวกกับ 2.7 หน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับ บวกกันออกมาได้คำตอบก็คือ 10.9 กิโลเมตร แสดงว่าได้คำตอบเท่ากับที่โจทย์ให้มานะครับ เพราะฉะนั้นด้าน UV ยาว 2.9 กิโลเมตร เป็นจริงนะครับเขียนดังนั้นเลย ดังนั้นความยาวของด้าน UV นะครับ คือ 2.9 กิโลเมตร เขียนตอบเลขไทยครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่ 8 เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ วันนี้มีทั้งหมด 8 ข้อนะครับ เยอะนิดนึง นะ แต่ต้องตั้งใจทำนะครับ การบ้านเราจะได้เสร็จนะลูก เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ เราจะมาพบกันในแบบฝึกหัดชุดที่ 24 นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้ครูอาร์มด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครูอาร์มต้องลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ